สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ ทยอยสะสมความมั่นใจ ด้วยองค์ความรู้ทักษะประสบการณ์นะครับ ผมก็ ทำช่องรายการขึ้นมาก็หวังว่าจะได้แชร์ นะประสบการณ์ความรู้ที่ได้พิสูจน์ทดสอบมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปันผลระหว่างกาลได้นำเสนอกองทุนรวมไปหลายๆตัวนะครับเผื่อเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไว้ในพอร์ตเกษียณรวยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบความหวือหวามากนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นกองทุนรวมกองทรัสต์ กอง REIT นะครับที่เป็น freehold นะครับกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ในทรัพย์สินนะครับ ก็จะดีมากหรืออย่างน้อยๆก็เป็นกองทุนรวมผสมนะครับ freehold สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ leasehold นะครับสิทธิการเช่ากี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น leasehold นะครับ 100% นะครับเช่าเขามานะครับแล้วก็เอามาบริหารจัดการอย่างนี้แนะนำว่า นะครับสัญญาควรจะต้อง15ปีขึ้นไปนะครับ 20-30 ปีอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็วางแผนการลงทุนสัก10ปีนะครับในกองทุนรวมตัวนั้นๆนะครับที่ให้ผลตอบแทนที่ท่านพึงพอใจนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการนำเสนอนะครับวันนี้ก็จะได้นำเสนอพอร์ตเกษียณรวยตัวเสือนอนกินตัวที่12นะครับ ก็เป็น นะครับตัวนี้นะครับ GAH นะครับ REIT ก็ชื่อ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Grand Hospitality นะครับตัวนี้เขาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอชะอำตำบลชะอำ ซึ่งเป็นฟรีโฮลกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ 100% นะครับใน3หลักทรัพย์นะครับ3สินทรัพย์ด้วยกันก็1ก็คือที่ดินนะครับ เป็นโฉนดอยู่ที่27ไร่3งาน59ตารางวานะครับ มูลค่าประเมินที่ดินนะครับเมื่อปี2560นี่ปี67ละนะครับที่ผมดู2560นะราคาประเมินอยู่ที่ 1,878 ล้านบาทนะครับมูลค่าของที่ดินราคาประเมินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของกองตัวนี้นะครับแล้วก็ เป็นเจ้าของนะครับ โรงแรมนะครับเชอราตันนะครับเชอราตันเฮลที่เชอราตันที่ หัวหินนะครับเชอราตันตรงนี้นะครับก็ โรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานะครับมีจำนวน 240 ห้องนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับสิ่งที่ติดตั้งตรึงตรานะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้อุปกรณ์ที่ใช้ดำเนิน การนะครับดำเนินธุรกิจของโรงแรมเชอราตันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเขาจ่ายปันผลนะครับ ปีหนึ่ง2ครั้งนะครับจากผลการดำเนินงานนะครับอันนี้พอเรารู้ว่าอ๋อนะครับเขามีสัดส่วน ระหว่าง freehold กับ leasehold เป็นยังไงแล้วโครงสร้างรายได้นะครับโครงสร้างรายได้ก็เพื่อนๆไปดูรายได้ในส่วนของงบการเงินนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 63 จนถึงปี 67 อันนี้ 6 เดือนแรกนะครับ2ไตรมาส Q1 Q2 เนี่ย 6M ก็คือมันนะครับ 6 เดือนเนี่ยนะครับ66 ล้านนะครับ สัดส่วนของรายได้นั้นอยู่ที่ 130 ถึง 131 ล้านนะครับก็เวลาเพื่อนๆดูตรงส่วนนี้แล้วเพื่อนๆก็ดูว่าเขามีสินทรัพย์เท่าไหร่นะครับแล้วก็มี หนี้สินเท่าไหร่อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับราคาประเมินของที่ดินก็ 1,878 ล้านนะครับรวมทั้งถ้าเป็นโรงแรมเชอราตันด้วยนี่ก็ วัสดุอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเขาประเมินมาอยู่ที่ 2,000 ล้านต้นๆนะครับฉะนั้นถ้ารวมที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่ก็มีมูลค่านะครับมีมูลค่าประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับคราวนี้ในสัดส่วนของ กองตรงนี้นะครับเขาขายอยู่ที่ 1,193 ล้านนะครับมีส่วนลดราคาถึง 39% นะครับถ้าเราดูจาก PBV นะครับมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 11 บาท 8 สตางค์นะครับขายอยู่ที่ 6 บาท 80 สตางค์นี่เคยลงไปถึง 5 บาทนะครับฉะนั้นราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ5ถึง 8-9 บาทอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับพอใจอัตราผลตอบแทนที่ประมาณ 7-8% ต่อปีนะครับ ก็อยู่ที่ราคาที่เราเข้าซื้อด้วยนะครับถ้าเราเข้าซื้อณราคา 6 บาท 80 เนี่ยผลตอบแทนของเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 9% นะครับประมาณ 9% ถ้าเพื่อนๆซื้อได้ที่ 5 บาทผลตอบแทนของเงินปันผลก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของ สัดส่วนรายได้เนี่ยวิธีคิด นะครับวิธีคำนวณเนี่ยเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า กองทัพตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆได้กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆก็เอา131ล้านเนี่ย83เนี่ยหารด้วยราคา ตามตลาดเนี่ยนะครับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ย1,193 ล้าน 40 สตางค์ ก็จะออกมาประมาณ 11% 11% เขาเอามาจ่ายปันผลประมาณ 9% อีก 2% ก็เป็นค่าบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างนี้นะครับแล้วพอเราดูในเรื่องของ งบการเงินเราพึงพอใจหรือยังเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบตัวอื่นต่อไปก็คือเพื่อนๆก็ไปดูในเรื่องของ การเข้ามาตลาดเนี่ยเข้ามา7ปีละนะครับปี 2560 ปีนี้ปี 2567 ราคาพา 10 บาทยังไม่เคยมีการลดทุนไปให้เพื่อนๆนะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆซื้อได้ในราคา6.80 บาทเนี่ยถือว่า ต่ำกว่าราคาพานะครับถือว่ามีส่วนลดที่ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆจะได้ทราบว่าอ๋อเราซื้อได้ถูกหลายถูกเลยนะครับหนึ่งก็คือเมื่อพูดถึงอัตราผลตอบแทนในเกิน 5% ละก็คือ 8-9% นะครับถ้าซื้อได้ราคานี้2ก็คือ ราคาถูกกว่านะครับราคาพานะครับที่มีท่านผู้ถือหุ้นจะเป็นสถาบันบริษัทต่างๆนะเขาราคาต้นทุนอยู่ที่10 บาทนะครับราคาพาแต่เพื่อนๆได้6.80 บาทแต่เขาได้ปันผลมาแล้ว 6-7 ปีนะครับเขาก็คืนไปพอสมควรแล้วนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ได้ในราคาถูก6.80 บาทเนี่ยอัตราเงินปันผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 9% ใช่ไหมครับส่วนบริษัท กองทุนรวมที่เป็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้าตอนราคาพา10 บาทตอนแรกๆเลยเนี่ยนะครับจะได้อัตราเงินปันผลอยู่ที่เท่าไหร่อย่าง10 บาทนะครับเราดูที่สิทธิประโยชน์เลยเพื่อนๆก็จะทราบทันทีว่าเขาจ่ายปันผลอยู่ที่60 สตางค์ต่อปีเนี่ยนะครับ60 สตางค์นิดๆต่อปีเนี่ยนะครับอันนี้ก็60 สตางค์ต่อปีนะครับ คราวนี้ถ้า60 สตางค์ต่อปี10 บาทก็คือ 6% นะครับ 6% 6% นี้แต่เพื่อนๆซื้อในราคา6.80 บาทณตอนนี้นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 9% เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนถ้าด้วยเงินลงทุนเท่ากันเนี่ยนะครับกองทุนรวม1 ล้านบาทเรามี1 ล้านบาทเราซื้อด้วยราคา6.80 บาทเนี่ย เราได้ปันผล 9% ต่อปีแต่กองทุนรวมเนี่ยซื้อราคา10 บาทเขาได้ปันผล 6% ต่อปีแต่นะครับเงินลงทุนของเขาจาก10 บาทตอนนี้เหลือ6.80 บาทอย่างนี้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆนะครับซื้อได้ถูกกว่านะครับผู้ถือหุ้นที่เป็นสถาบันเนี่ยเพื่อนๆก็ มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ลองไปศึกษาอ่านหนังสือชี้ชวนนะครับหนังสือชี้ชวนของ กองทรัสต์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะทราบว่าสัดส่วนการถือหุ้นของสถาบันนั้นอยู่ที่ประมาณ 40% นะครับ อยู่ที่ประมาณ 35-40% อย่างนี้นะครับพวกสำนักงานประกันสังคมเห็นไหมครับ บริษัทอย่างนี้เพื่อนๆก็นับดูว่าถ้ามี 5 บริษัทกองทุนรวมขึ้นไปนะครับ นิติบุคคลอย่างเงี้ยนะครับ มันน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเสถียรเรื่องของการจ่ายปันผลแน่นอนนะครับ อันนี้สำนักงานประกันสังคม 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 8 นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ 8 ก็เกิน 5 ละนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะพิจารณาตัดสินใจใช้วิจารณญาณเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างรายได้นะครับ กรรมสิทธิ์หรือเป็นการเช่าหรืองบการเงินราคาผลตอบแทนนะครับ สัดส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ เผื่อชอบไว้ในอ้อมอกในดวงใจนะครับ หวังว่าวุฒิภาวะทางด้านการเงินของเพื่อนๆจะเติบโตขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับสวัสดี